ให้น้องลองเบิ่งเลขต้นไม้เบิ่งเนาะค่ะ
เออน้องสิเห็นบ่เนาะครับเนาะ
เพิ่น เพิ่นสิเห็นเพิ่นสิบอกเราบ่เนาะค่ะเนาะ มาฟังเงียบเงียบ
โตแล้วก็เว้าใหม่หกหยังเอาดีๆเอาดีๆลูกเว้าดีๆ
อืมๆเอาๆ
มายืนเด้อ
หก
ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ บ้านของพ่อน้องพีมนะครับผมเพราะว่าวันนี้ได้มีเหล็กมาส่งนะครับเพื่อจะสร้างศาลปู่ศาลย่านะครับผมและมีข่าวดีว่าวันนี้น้องพีมจะมาดูตัวเลขที่ต้นมะขามเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังแนวทางกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
ะ
บ สวัสดีพ่อน้องพิ
สวัสดีครับ
<laughs>
มพ์กับแม่น้องพิมพ์กับน้องพิมพ์เนาะโอ
จากกันแล้วสวัสดีค้รับ
ยหลังเอา
สวัสดี เอฟซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดี อืม
สายบุญทุกท่านนะครับ เด้อ
เอาอันคือได้ยินว่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นส่งเงินให้มาซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์ต่างๆนี่ได้ครบยังเนาะ
ยังเลยครับผมตอนนี้ก็ยังมีส่วนที่ขาดเหลืออยู่นะครับ
อืม
คือจะมีอิฐหินปูนทรายครับ
อืม โอ
แต่ส่วนเหล็กนี่มีแล้วเสามีแล้วครับ
้ เออ อืม
แล้วก็หลังหลังคาก็มีแน่ครับ
ก็
อาจจะมีแต่งเติมเล็กๆน้อยๆก็
มีอยู่ สองม้วน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ยังจะ
อืมก็
ขาดเหลืออยู่นะครับผม
ก็ก็ถือว่ายังยังขาดอยู่เนาะ
มันยังบ่พอ
ยังขาดอยู่ครับ
อืมยังขาดยังขาดอยู่เออคันคันหินปูนทรายมานี่ฮะก็สิได้เริ่มทำการ
แมนครับ
อ่าลงมือก่อสร้างเนาะ
แมนครับ แมน
อ่าเข้าความ
ไอ้ส่วนที่ได้มานี่นี่คือเป็นที่ว่าส่วนที่
อืม
เอฟ ซี ส่งมา
เออ
แล้วก็ส่วนสายบุญส่งมาซอยเหลือนะครับผม
โอ้ เอาเอาก็ขอขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะครับเด้ออ่าพ่อน้องพิมพ์เพิ่นสิขอบุญขอบคุณเอาอืม
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็สายบุญทุกท่านนะครับผม ขอให้ได้บุญกุศลนี้หลายๆ ที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
อืม
ขอให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยครับบ่เจ็บบ่จน
อืม
ขอให้มุ่งมั่นปรารถนาปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่อนุโมทนาไว้นะฮะ
เออสาธ
สุาธุสาธุ
สาธุสาธุครับเออบัดนี้ก็สิได้มาถามเรื่องความฝันเรื่องที่อ่าเริ่มสิก่อสร้างนี่เรารู้สึกว่าเราฝันดีอิหยังบ่เรามีปู่เพิ่นมาต้องมาหาบ่บ่แม่นมาแล้วบ่หั้นน่ะหือ
อืม
เออ
โอ้ แม่
ก็
อืม
น้องฟิล์มฝัน
ฝันอยู่จ้ะ <laughs>
เออ อื ม
แต่ว่าก็
อืม
มื้อนั้นฝันเห็นอั่น
อืม
จระเข้ไหมจ้ะ
โอ
ฝัน้เห็นจระเข้
แล้วก็โอ๊ยสิบ่เป็นเนาะจ้ะว่าคืออิหยังเพราะว่ามื้อนั้นหนูฝันในความฝันว่าคือจั่งหนูขึ้นไปหม้องสูงๆนี่ล่ะจ้ะ
อืม เออๆๆ
เขาเจ้าว่าเอ้าอีเคอีเคว่าซั่นหนูก็เลยไปส่องแม่นบ่ว่าซั่นพอหนูไปส่องเบิ่งป๊าด
เออ เออๆ โอ้อืม
ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะแต่บ่แม่นสีดำเลยจ้ะออกเป็นเขียว
โอ้ อ้าว
เอ้าจระเข้สีเขียว
จระเข้คือสีเขียวเนาะบัดนี้อืมเออมันสีดำอืม
ๆจ้ะออกสีเขียวจ้ะที่หนูเห็นบ่แม่นสีดำเลยจ้ะเขียว สีเขียวออกเขียวเขียวเด่นเด่น
อือ อืม
บ่แม่นเป็นดำเลยจ้ะ
อืมอือๆ
ตัวใหญ่จ้ะ
เออขึ้นมาบ่รึอยู่ในน้ำ
อัน ที่แรกหนูมองไปน่ะอยู่ในน้ำจ้ะแต่ท่านโดนพ่อในความฝันหนูคือจังเพิ่นเพิ่นคลานมาหาหนูบัดนี้หนูหนูกำลังสิแล่น
อืม เออ
บัดพ่อไอ้นั่นเพิ่นบัดหันหลังกลับไปลงน้ำคือเก่าแหมจ้ะ
โอ
ในค้วามฝันคลานขึ้นมาทางอันคือจังเรือนคือจังอันโรงเรียนลูกคนน้อยนี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นสงสัยเพิ่น เออ ๆ ๆ สงสัยเพิ่นย้าน
อยู่หม้องสูงๆน่ะจ้ะ <laughs>
เพิ่น เพิ่นย้านเราย้านเนาะ เพิ่นย้านเราย้าน เพิ่นก็เลย อั่น กลับไป กลับลงไปน้ำคือเก่านั่นบ่
จ้าลงไปน้ำคือเก่าจ้ะ
อืม
เป็นสีเขียวเด้อจ้ะบ่แม่นสีดำหนูเห็น
ไม่ทำไม่ทำลูก
อืม
สีเขียว
ไม่ทำ
ตัวใหญ่
เป็นสีเขียว
ตี
จ้ะ
อือ
ตีเลขเป็นบ่ล่ะค่ะบัด
ตีบ่เป็นจ้ะแต่ว่า <laughs> ที่แรกหนูคิดว่าว่าสิมาเฮ็ดอิหยังหนูว่าหนูก็เลยถอยถ้าหนูเพิ่นก็พออั่นมายืนต่อหน้าหนูเพิ่นก็หันหลังกลับไปลงน้ำหม้องเก่าแหมจ้ะ
อืม โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิมาบอกอิหยังจักอย่างแม่นบ่ เออ แต่ว่าเราหั้นย้านเพิ่นก่อน
<laughs>
อือ คงสิมาบอกอิหยังจักอย่างเนาะ
ที่แรกคิดว่าสิมาเฮ็ดหยังแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหนูจ้ะ
อืม
เออ
คือเพิ่นก็
อือๆ ๆ ๆ
ขนาดร้อนๆเบิ่งดูเว้าขึ้นขนคิงลุกยาว
อะอวยไปอวยก็ลงน้ำลงไปคือเก่า
เออๆ
<laughs> มาอีกแล้ว
เออ ๆ
ขนาดร้อนๆนี่
พอ
เออ
พอน้องพิมพ์ขนคิงลุกอีกแล้ว
ตัวใหญ่เด้อจ้ะหนูเห็นน่ะตัวใหญ่เลย
ลุกยา บ ๆ แล้ว อืม
เดี๋ยวลงไป
มะ
แต่
บัด
แต่ว่ามีตัวน้อยๆก็มีหลาย
แต่ขนาดผมตัวผมเองที่ว่าฝันเห็นองค์ปู่ครับมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังนี่ครับในนิมิต
เออ เออๆ อืม
แต่ว่าบ่ได้มาเป็นร่างคนเราเดะ
เออ ๆๆ
เป็นองค์พญานาคครับ
โอ้
แต่ว่าแปลกที่ว่าเปล่งประกายเป็นสีทองครับ
อืม
โอ
ขึ้นมาจากหั้นล่ะครับ
้ อืม
บ่ได้ลอยมานำขี้ดินจั่งซี้เดะ
เออ ๆ
ลอยเหนือขี้ดินครับ
เออ ๆ ๆๆ
องค์บักใหญ่สีสีแบบนี้ครับ
อืม
เนี่ย
นี่
โอ
เป็นหยัง
แก้วมรกตแบบนี้ครับ
้ โอ้ สี อาที่
มาหันหน้าอยู่ท่านี้ครับนี่
อืม ๆ
อืม
อยู่ด้านหลังต้นมะขามนี่มาหยุดอยู่ช่วงช่วงนี้หม้องหม้องที่สิตั้งนี่แหละครับนี่
เออ ๆโอ้ขนลุกเว้ย
เรื่อง
อืม
ขนลุกยาบ
จริงครับนี่หม้องซื่อนี้เลยครับนี่
ๆ อยู่ อืม ๆ ๆ อืม
บริเวณนี้เลย
โอ้ มา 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 มาอยู่นี่อะ
นี่ซื่อนี่เลยครับนี่
อืมอืม
ซื่อนี่เลย
ๆ ครับ
แล้วอยู่ท่านี่ครับ
โอ้
โอ
โอ้ยคน้
อืม
ขนคิงลุก <laughs>
ขนลุก ขนลุก ขนลุก
อยู่ท่านี่เลยครับ
เพิ่นสอนทา
ไอ้
อืม
ค่ะ
ไอ้ส่วนตัวผมนี่ยืนอยู่ช่วงนี้
เออ
ผมก็ยืนมองอยู่
จ้าอีหล่ะ
อืม
ผมก็ยืนมองว่าเพิ่นสิว่าสิสิคุยอิหยังนำบ่
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกอิหยัง
อืม
พอเพิ่นหันหน้ามาหันหน้ามามามาเบิ่งตัวผมนี่ผมก็เหลียวเบิ่งแล้วก็เปล่งแสงออก
อืม โอ
โอ้พญานาคนะคะ
หุ่งหมดเลยค้รับหุ่งหุ่งเห็นหมดเลยหุ่ง
เห็นหมดเลยแม่นบ่
ครับ
เพิ่นฝันพญานาคอยู่
ครับ
ฝันเด้อครับขนลุก
จุดนั้นเด้อค่ะ
ขนลุกครับ ขนลุก
ตีซอยกันเด้อเพิ่นฝันเห็นพญานาคอยู่จุดที่เพิ่
อืม
แต่ว่าให้ตีนี่จักสิตีจั่งใดแต่ว่าส่วนตัวผมมักนี่มักเจ็ดหนึ่งเก้าเป็น
นจะตั้งศาล มักเจ็ดหนึ่งเก้า
เออๆคือ ๆ ๆ ๆ แม่นอยู่ ก็ที่
อืมอันนี้คือพอน้องพิมพ์
ว่าถามอยู่ อืม
อืม
อืม อืม
บาดนี้จระเข้นี่ตีซอยกันเนาะ อันนี้ตีมาข่าวๆพ่อน้องพิมพ์นี่มักเจ็ดหนึ่งเก้า
อืม อืม เจ็ดหนึ่งเก้า แม่นแม่นอยู่ดอก
เอ้ย
พญานาคเพิ่นก็มาเออโอ้พู้นเห็นบ่ครับ
เบิ่งดูพ่อไว้ลูกบ่ได้ว่าตั้งเฮ็ดเด้อ
ขนสาบลาบอยู่บาดนี้เบิ่งดูครับ
กระดาษร้อนๆ
เออ เออ ขนาดนั่งอยู่ฟังแท้แท้ก็ยังขนลุกยาบ ๆ อยู่ครับเนาะ อืม พู้นน่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนตัวนี่ผมมักเจ็ดหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดหนึ่งเก้า
มัก เจ็ดหนึ่งเก้า
คิดมักซื่อๆเด้อครับ เอฟซี
อืม
ผม
อืม
อืม
ก็ตามความความมักของผมดอก
ตามความมักนะคะนะ
เออ ๆ ๆ แต่ว่าคันว่าฝันเห็นพญานาคนี่มีเจ็ดแท้ๆมีเจ็ดเพิ่นยกหัวขึ้นนี่เป็นเก้ามา
แต่ว่ามามามาเศียรเดียวครับ
มาเสียนเดียวอืม
อืม
แต่ว่าสังวาลนี่เต็มเลยเดะปู่
เออ
ไอ้ที่ว่าคล้ายๆสร้อยอยู่เขาเอิ้นอิหยังแม่นสังวาลเพิ่นบ่ครับ
เออสังวาลสังวาลน่ะ
อืม
ครับ
เออๆ
มาเต็มเลย
อืมมาเต็มเครื่องเลย
เต็มเครื่องเลยครับงามงาม
อืม
อืมค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าแปลกที่ว่าเพิ่นบ่ได้คุยอิหยังแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอวยหน้ามาเบิ่งท่านี้แล้วก็
เออๆๆ
แล้วก็เปล่งแสงออกเป็นสีทองครับ
โอ
อื้ ม
อยู่หั้นล่ะหม้องผมชี้หม้องผมยืนหม้องหนึ่ง
เออ
ค่ะ
อันหม้องหั้นหม้องสิเฮ็ดหยังหั้นคืออั่นเฮ็ดอั่นแปลนไว้แท้
ปู่เพิ่นปรับว่าสิให้เฮ็ดอั่นให้เพิ่นอยู่หั้นครับว่าที่ยกไอ้ให้ศาลปู่อยู่หั้นนะครับ
โอ้สิตั้งศาลอยู่หั้น
จ้าแม่นจ้ะ
ครับ
อืมอืมๆอืมปรับพื้นไว้แต่งพื้นไว้
ปรับพื้นไว้จ้ะ
อืม
เนาะอันหม้องหั้นที่เป็น
จ้ะ
บาดนี้น้องน้องพิมพ์นี่ได้เอ่ยปากจักโตแน่บ่ค่ะ
หม้องตั้งศาลนะครับ
ได้เอ่ยปากบอกตั้งคุณ
มีแต่
ได้ยินไหม
พ่อคุณแม่ยัง
มื้อนั้นล่ะจ้ะบัดนี้เพิ่นทันได้นั่นมื้อนั้นที่พาเฮ็ดอั่น
ได้ยินไหมโบถามไหม
อืม
เฮ็ดขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์มื้อนั้นล่ะจ้ะ
อ
<laughs> พาเฮ็ดขัน
ืม
<laughs> อันนี้บ่ทันได้ทันได้เว้าอิหยังอีก
น้ำมนต์มื้อนั้น
อืม
บ่ทันได้ออก
มีแต่มื้อนั้นพาเฮ็ดขันน้ำมนต์
มื้อเดียวกันบ่ที่ว่าอีพ่อมามื้อนั้นหลังจากเพิ่นกลับครับดึกเติบซั่วสินอน
อ๋อ
เออ
อืม
ที่ไหว้วันพระ
มื้อมื้อเดียวกันติ
ที่ว่าวันพระที่
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
เออๆ
แล้วที่ว่าเฮ็ด
ผมจะนอนสะเดิดขึ้นมายังนั่งหยดน้ำมนต์ติ่งติ่งอยู่
ไหว้ปู่แล้วก็ นั่งหนูพา
เออ
เอามือประสานกับแม่เพิ่น
ให้หนู นะ
เออเออๆๆ
หันท่านี่ แต่ว่าก่อนก่อนที่ผมจะเงียบหลับนั่นเพิ่นว่ามาสิพาเฮ็ดน้ำมนต์ว่าซั่นเอ้า
อืม
อืม
พี่จะให้เลขเพิ่นว่าจั่งซี้
เฮ็ดหยังแปลกๆ เออว่าพี่จะให้เลข
เออ
อืม
เฮ็ดหยังแปลกๆอีกแล้วผมก็เลยว่าเอ้าคือคือเฮ็ดหยังแปลกๆอีกแล้วแล้วก็
มาดคอพร้อมเดะจ้ะ
คือเป็น
เออ
เป็นวันพระ
แม่นครับ
อืม
แต่ว่าผมก็บ่ได้เอะใจหยังผมก็นอนอยู่ไปแล้วก็ทันก็
อืม
<coughs> ผมก็เสือกขึ้นมาอีกเอ้าบ่ทันนอนอยู่บ่ว่าซั่น
อืม อืม
ไอ้น้ำที่ว่าอันมาจากบ่อเอ่อคำชะโนดนะครับ
อือๆๆๆ
เพิ่นเลยมาหยดใส่ขันแต่ว่าผู้แม่เพิ่นเป็นคนเบิ่งดอก
อืม อืมๆได้ได้ตัวใดบัดนี้
อืม
ต้องถามแม่เพิ่นเด้อครับ
อือได้ได้ตัวใดเพิ่นเห็น
เพิ่นก็เบิ่งบ่ออกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเทียนหลุดลงในขันแหมจ้ะ
อืม
เล่มหนึ่งแล้วก็น้ำตาเทียนที่เพิ่นหยดลงไปน่ะก็สิประมาณส่ำเหรียญสิบนี่ล่ะจ้ะ
เออ
ต่อก้น ต่อก้นเทียนแหมจ้ะ
โอ้
ที่ตีจั่งใดครับพ่อ
เป็นกลมกลม
ก็ตีเป็นบ่หกก็เก้านั่นแหล้วบ่หกก็เก้าก็เทียนก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะตีลงไปมันตกลงไปไปอยู่อั่น
ต่อจ้ะ ต่อต่อจากอันอันนี้มาจ้ะเนี่ยก็เป็นกลมกลมสิก็ต่อมาจั่งซี้
เออๆ โอ้โอ้นั่นแหละน่ะบ่หกก็เก้าน่ะ
อืมต้อง
อา
อืม
ก็สิบ่เข้ากับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซะบ่อืมเทียนก็
อันหนูเบิ่งเบิ่งหนูเบิ่งตอนหนู
ตึง
ใช่ไหม
ตีเป็นเป็นหนึ่งศูนย์
พากันตีหนึ่งศูนย์
เอ้าเอ้า
อืม
คือเฮ็ดไปจั่งซั้นบัดทีนี้
อืม
เพราะมันมีกลมๆอยู่หัวเดะ
อืม
เอออยู่หัวครับเนาะ
ให้ไปดูต้นไม้ก็ได้นั่นน่ะ
บ่หกเก้าอืม
ต่อจากก้นเลยเดะจ้ะ
นึกว่า
เออๆๆก้นเทียนเลย
ต่อจากก้นเทียนเลย
นั่งสวยๆ
อืม
คัน
หน่อย
นั่นล่ะ
แม่นเบิ่งเลขต้นไม้เพิ่นจะเบิ่งได้อยู่บ่คะนี่
พี่ดูได้ไหม
<laughs> น้องพิมพ์ดูได้ไหมคะ
ดูได้ไหม ให้ไหมลูก
เอฟ ซีว่าให้น้องพิมพ์เบิ่งจักเทื่อ
บ่ได้เอา
อืม
แนวซั่น
ธูปอันนั้นมาให้เพิ่นจุดเนาะ
เออ
เพิ่นมักจุด
อืม
เราลองพาไปดูก็ได้ครับเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ลองพาพาพา
อยากแม่
มื้อนั้นเบิ่งอยู่เด้มื้อมื้อที่เบิ่ง
เพิ่นไปเบิ่งแหน่เพิ่น
เอ๊ะ
นำพ่อแต่มื้อนี้สิเบิ่งให้บ่
เออ อืม
ให้ไหม
อืมเออ
เอาให้เบิ่ง
ไป
สิลองพาน้องพิมพ์ตาม เอฟ ซี เรียกร้องเนาะค่ะว่าให้น้องลองเบิ่งเลขต้นไม้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิบอกเราบ่เนาะค่ะเนาะมาฟังเงียบๆ
เออน้องสิเห็นบ่เนาะครับเนาะ
โตแล้วก็เว้าใหม่ หกหยังเอาดีๆเอาดีๆลูกเว้าดีๆ
อืมๆเอาๆ
มายืนเด้อ
หกเก้า
อืม หกเก้าว่าซั่นโอ้มันตัวหกว่าซั่นคืออีหลีเด้อนะครับ
หกเก้า
อืม
โอ้
อืม
หลุดแล้วเด้อค่ะบาทนี้ <laughs> น้องพิมพ์บอกหกเก้า
อืมอืม โอ้ หกเก้าคือหกอีหลีครับนั่นน่ะ
แท้บ่
ครับ อืม
มีแต่เพิ่นเว้าเองอะ
อืม